บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจาทโขจตุนนางสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตะอโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวาสุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะยันนูนามยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกมามกะเมยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยถาปิ นามภรวาปุริโสสัมมาชิตังวาพาหังปสาเลยยปสาริตังวาพาหัง สัมมิเชยเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุรังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังหิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมัง ธัมมาสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตาระภิกขโวคะสมาทังสุจิตตังอัตตโนอุชุกมกังสุสารถีวเนตานิพระเหตวาอินทิยานิราคันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถางอภาสิเจตวาขีรังเจตวาปริคังอินทขีรังโอหาจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจากุ มตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถางอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปู เลสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตัง ทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตะทโวจะ สิโรกมนุสกัสสามิยัตถภูมิมาททัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมปุโนโอทาตมานาสาสุธาวิปสันนะมนาวิราภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัตเวตโต อามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาสภิกขโวเตจะอาตปปมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานาทัสสนังอัปเปเกสตมัทธคุงสาสังอาทาสัตตริงสะตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอัปเปเกนันตมัทธคุงทิสาสปาอุทาอาหุงตัญจาสัพพังอภิญญายวัคคิตวารัตกุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาสภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิกิราหิอนุปุพพโสสัตตาสหสาวยัคขาภูมิมากาปิรวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายัคขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหสายัคขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิจเจเตโสลาสหัสสัสสะสหัสสา ยักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชไคโกเวปุสสะนิเวสนังภุยโยนังสตาสหสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชไคโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทตารัตโถปัสสาสติคันธปานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตาปาสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาเวรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจติสังราชากุเวโรตปปาสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทตารัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตทัลลมานาอัตถังสุวเนกาปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายมายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตะเสโนจะคันทโพนโอราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุเสียวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุวิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาราสหตัจจกากัมภรัสสตลาอาคูปายาคาสหยาพิยามุนาทาตารัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสป ปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปากีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชา นะมาสีสุปันนโตเขมามกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตถหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิมาอสุราธานเวคสาเวปาจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจาปริปุตตานังสาเพเวโรชนามกาสันในตวาภลิงเสนางลาหุพัตตุ พัทธมุปาขมุงสามโยธานิพัตตันเตภิกขุนางสมิติงวนังอาโปยเทวาปฐวีจเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจายสสาสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัตติโนทาเสเตทัตถากายาสาเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัตติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวนตุยเทวาสหรีจาสมาจทูเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตาสุยสูปนิสาเทวาสุยมาคูปุลักขิตานักขัตตานิปุลักขิตวาคูมันทวะลาหกาวาสูนังวาสโวเสโทสักโกปะคาปุรินทโททาเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาจรมัคคีสิขาริวาอาริธกาจโรชาจะอุมมาปุปานิพาสิโนวะลุนาสหธรรมมาจะอัจจุตาจะอเนชกาลุสุสุเลยยะลุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทาเสเตทัตถากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัตติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทาเสเตทัตถากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสุกกากลุมหาอรุณาคูเวคณสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาหารักชามิสกาจยสัสสิโน ฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทัสเสทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาดุตายามากัตตกาจยสัสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานติโนอาคูอาถาคูปรนิมมิตาทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันวเยนาคันจุงเยจันเยสาทิสาสหะปะวุฒชาติมัคขีรังโอคตินนะมนาสวังทักเขโมคาตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพัมมาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสพัมมโรกานังมหา มหาพัมมาภิติตติอุปปันโนชุติมันโตวิมากายโยยสัสสิโตทะเสถาอิสราคูปัจเจกะวะสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเดเทเวสพัมมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหสมันทิยังเอถาคันหถาพันธถาราเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริ วาเรธามาโวมุนจิตทโกจินังอิติตัตตามหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตาระมหาจาสรังกตวานเพระวังยะถาปาวุสโกเมโค ฐานายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโตอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาวมัคคิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตาปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตลาเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปีนชยุงสัพเพวิชิตสังขามาพยาตีจายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตตปุญญาธิการสาสัพพันตรายานิวารณสมัตถัสสะภวะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวัตติงสมหาปุริสรักขณานุภาเวนะสียานุปยัญชนานุภาเวนะ อัตุตระสตะ มังคลานุภาเวนะฉัพพันนลังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปา ปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพรานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธัมมขันธานุภาเวนะนวโรกุตตรธัมมานุภาเวนะอัตถังคิกมัคคานุภาเวนะอัตถสมาปฏิยานุภาเวนะชรพิญญาณานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาเวขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตนตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคโสกุปัตถวะทุกขโทมานัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัสสชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสะ ปะปะพะตะวนาภูมิคังคามหาสมุทาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ
ภวตุสัพพมัง
คลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต นักขัตตยกภูตานังปาปะกหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนะขัตตยกภูตานังปาปะกหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยกภูตานังปาปะกหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว